น้องน่ารักนะครับน้องเป็นกันเองนะครับ
แม่ก็ว่าตามกู
เฮ้ยแม่ก็ชอบ
ไป สองไทยเมีย เสียเธอก็จะเป็นเมียเขา อยากบอกว่าเลิฟแฟนใจเรา เห็นพ่อขึ้นภูเขา เจ้า เออ ร้อนใจ โอ้ ร้อนแค่ รู้จักรักรู้จักโทษเป็นปัญญา โอ้เธอตา โอ้เธอตา
สุดยอดเลยฮะ
ร้อนรุ่มร้อนใจเห็นแม่แม่อยู่ใกล้ๆแล้วร้อนรุ่มโอ้
ครับชมบรรยากาศนะครับ
น่ารักจริงๆเลยเชียว แก้บนกันสักหน่อยแล้วกันช่วงนี้นะฮะ
จ้า
เชิญเชิญ
มองดูดาวเดือนที่ไรสวยงามจับใจอยากไปไหว้พระเธอเห็นดาวคู่ฟ้า ทำคืนแต่นอนละเมอ
ทำคืนแต่นอนละเมอ
รำพึง
เออรำพึงเพลงกินถึงมา
โลก มาโลกกันไม่ว่าฝากฝังไปโลกใจมีตากับใจรักกันอยู่ไปช่วยทำไรมา
นะครับสำหรับ วันนี้เข้ามารับชมนะครับ มาดูความน่ารักของน้องต้นข้าวนะครับ
ถ้ามองอิจฉา อะไรก็ได้ ตาอยู่เคียงข้างกาย
นี่ครับ
ตาอยู่เคียงข้างกายเหมือนตายายที่บนจันทรา
FC นะครับ
เหมือนตายาย
มีแต่รุ่นนี้ทั้งนั้นเลยนะครับ
เดือน มา รถยนต์ไปงามราวฟ้าบนละเธอไม่คอย รวยทองมาซื้อเจ้าไป
ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับที่เป็นแรงใจให้น้องต้นข้าวนะครับ สวัสดีนะครับสวัสดีทุกคนนะครับ ที่เข้ามารับชม
ดวงใจตาดีเห็นดาวดีที่คงกับเราดอนเธอไปกับใครบางอ่อนจะนอนปวดใจเธอไม่รักเรา
ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ
น้ำตาอยู่ไหล หัวกับโอ้เราแต่เพียงข้าวดิน
ขึ้นร้องแล้วนะครับ
โอ้เราแต่เพียงข้าวดินช้ำจนสิ้นแล้วก็สิ้นดวงดาวช้ำจนสิ้นแล้วก็สิ้นดวงดาว
ตอนนี้ น้อง ลงมาถ่ายรูปกับ FC นะครับ เพราะว่าพรุ่งนี้น้องต้องไปโรงเรียนนะครับ
นี่มันชอบนักร้องชายแน่นอน
ทำไมฮะ
แม่งสี่เพลงแล้วชิบหาย
รำวงไง
จะร้องให้แม่งกระเดื่องออกคอเลยมั้ง เฮ้ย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 เอาเป็นไง เดินราตรีเห็นดาวเลยกี่คงตะลาวนอนเปิดไปกับใครบางอ่อนฉันนอนปวดใจเพราะเธอไม่รักเรา น้ำตาลไหลร้อง โอ้เราแต่เพียงชาวดินโอ้เราแต่เพียงชาวดินช้ำจนสิ้นแล้วก็สิ้นดาว
ช้ำจนสิ้นแล้วก็สิ้นเดือนดาว
ยังไหวไม่จ้าแม่จ๋า ยังไหวส่งเสียงหน่อยเด้
มาแล้วมาแล้ว
หนาวพาที่ห่วงหนัก คิดถึงรักครั้งก่อนนั้น ก่อนมาอยู่ด้วยกันเคยสุขเคยฝันชิดใจชวนหากคิดถึงควรต้องกันห่วงใจกัน ฉันยังคงจำรัก ให้ฟังรักจำ แต่กับอีกคำไม่จบไม่จำช้ำใจวัน โอเคครับ
ป้าแดงนะครับป้าแดง ป้าน้องต้นข้าวนะครับ
อยู่แห่งไหน หัวใจผม ลมยังพา พาใจปวดปัน หนาวหนาวหนาวเข้าก่อนนั้นเพียงนอนอกที่ตะลงเคยสุขเคยต้องแสนอาวรณ์ใจ นอนเดียวดาย ให้เฝ้า จากพาผู้รักของเธอ จำทนฝืนอ่อนสะอื้นน้ำท่วมใน ลาลาลา
ขอบคุณนะครับพี่บ่าวคอย
อยู่แห่งไหนไม่ลืมหัวใจคนเก่าก่อน เราไม่พาควรพาจึงหวนปัน
บอกกล้องนะครับ
หนาวหนาวหนาวพาก่อนนั้นเคยเคียงนอนอกที่ต้องกันลมเคยสุขเคยตบแสงอาวรใจลอยลอยนอนนอนอยู่เดียวดาย เอ็นดูใจ
ดูความน่ารักนะครับดูความน่ารักความสนของน้อง น้องจบแล้วนะครับน้องจบแล้ว
เปิดกล้องครับเปิดกล้อง
พรุ่งนี้น้องต้องไปโรงเรียนนะครับ ถ้าจะไปโรงเรียนต้องแสดงตัวหัวค่ำหน่อยนะครับ
ต่อเนื่องเลยกันตรงนี้ครับผม
อ่ะ เชิญด้านโน้นครับแม่
ยังจำไม่เคยลืมเลือนคอยเตือนตัวเองเอาไว้ที่เธอเรียกฉันลำใหญ่จะเก็บเอาไว้ในใจเรื่อยมา
นะครับ
พี่ก็มีผมไปแต่เรียกลำใหญ่ทำไมนักหนา
ไม่ได้เดินนู้นนะครับ เดินออกนู้นเลยครับ
ดื้อเห็นฉันเป็นคนบ้านนอกของนาไม่รักฉันก็ไม่ว่าแต่อย่ามาเรียกลำใหญ่
สวัสดีนะครับที่เข้ามารับชมนะครับ
เธอมองฉันที่อะไร
เป็นแรงใจให้แก่น้องนะครับ
มองที่ใจ หรือว่ามองที่หน้าตา ฉันอยากรู้ว่าในฉันสวยขึ้นมา
สวัสดีพี่ๆทุกคนนะครับ
เธอนั้นนะจะเรียกฉันว่าอะไร ลองหยิบใจน้องลอยมีตั้งมากมายไม่ยอมเรียกกันนะหรือว่าน้องเอน้องอันน้องเอิญน้องปันน้องพี่ซีน้องเมย์ชื่อเท่จะตายแล้วทำไมเรียกกันละนี่ น้องแม่น้องพี่น้องเฟิร์นเป็นอย่างว่า มันหนักพี่ หรือจะมีแฟนที่หุ่นดีอย่างฉัน สู้อัศนี ลูกแบบมาด้วยกันเปลี่ยนสไตล์ทุกวันดังแฟชั่นที่ทันสมัย เป็นผมเส้นผมก็ทำให้ไร กระเป๋ายังพอได้
น้องสนนะครับน้อง
กางเกงที่รีวายจะเรียกลำไยดูให้ดี
ชอบเต้นครับน้องชอบเต้น
คิดดูให้ดี คิดดูให้ดี ขอบคุณสำหรับเงินรางวัลด้วยนะ จริงๆเธอมองฉันที่อะไร มองที่ใจ หรือว่ามองที่หน้าตา ฉันอยากรู้ว่าในฉันสวยขึ้นมาเธอนั้นนะจะเรียกฉันว่าอะไรเรียกว่าอะไรจ๊ะ ลองหยิบเธอนี่น้องไหวตั้งมากมายไม่ยอมเรียกกัน
พรุ่งนี้น้องไม่ได้แสดงใช่ไหม
หรือว่าน้องไม่มี
ค่ะพรุ่งนี้น้องไม่มีการแสดงนะครับ
ชื่อเท
พรุ่งนี้น้องไม่มีแสดงวันธรรมดาส่วนใหญ่น้องจะไม่ไปแสดงครับเพราะต้องเรียนหนังสือ
แต่ที่หุ่นดีอย่างฉัน สวดทรงนี้ ลูกครึ่งแบบอเมริกัน เปลี่ยนสไตล์ทุกวันดังแฟชั่นที่ทันสมัย
น้องจะ ทำการแสดงประมาณวันศุกร์เสาร์อาทิตย์นะครับ
กางเกงก็ยีนลีวายจะเรียกลำไยคิดดูให้ดี คิดดูให้ดี คิดดูให้ดี
โอเค ออกด้านหลังครับคุณแม่ ออกด้านหลังครับ
ครับ
ยังยกๆต่อแล้วกันนะจ๊ะ
ครับผมเดี๋ยว
เปลี่ยนจังหวะสักหน่อย
มีแสดงครับเดี๋ยวจะไปไลฟ์ให้ดูนะครับ
ขยับจังหวะ
โอเค ออกด้านหลังครับ
30 ปีแจ๋วสักหน่อย
กราบขอบพระคุณมากนะครับ
ออกด้านหลังครับคุณแม่ออกด้านหลังครับ มองกล้องตรงกลางนะครับ โอเคครับออกด้านหลังครับ
ข้างหลังครับข้างหลังครับ
ออกด้านหลังนะครับ
ตาน้องเอ้ยพี่มานั่งทำตาปิบปิบ ปิบปิบน้องอายุ 30
โอเคออกด้านหลังนะครับ
กล้องตัวเดียวกันกล้องตัวเดียวกัน
30 ทำไมยังสวย ยัง ตาน้องเอ้ยข้างสั่งข้าวดำหมู
มองกล้องที่เสื้อดำนะครับ
อันนี้ต่อที่ต่อต่อเลย
โอเค
ยิ้มอย่างว่าจะได้
ออกด้านหลังครับคุณแม่
ฟ้าโอ้ยจะมองตาข้างหลังข้างหลัง อาขอใครจะเชื่อแม่บุญเหลืออายุมากแล้ว
อันนี้ คุณแม่คุณแม่
30ยังแก้ว แก้วก็จนหน้าจริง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 
มองกล้องนะครับ
ข้ามือตาหลอกเอ้ยว่ามันเอาตอน30ก็ตอน 30 ช่วงแขนสองหยิบ30ดูสิยังสวย
โอเค ถ่ายรวมครับ โอเคครับ
โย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 
ต่อไปครับ เชิญคิวต่อไปครับ มองกล้องครับคุณแม่ โอเคครับ
โอเคครับ
เรียบร้อยครับคิวต่อไปครับ มองกล้องนะครับ โอเคออกด้านหลังนะครับ
ติดตามพวกเราด้วยนะฮะกับวงดนตรีสมิธแบนด์
ออกด้านหลังครับออกด้านหลัง
สักครู่นะครับถ้า
ฮะวงเฟซบุ๊กภาษาไทยวงดนตรีสมิธ
ไม่มีอะไรผิดพลาดจะให้
ใครเดี่ยวครับใคร
แบนด์
น้องต้นข้าว
เดี่ยว
ฝากติดตามกันด้วย
เข้ามาขอบคุณนะครับ
โอ้ใคร
โอเคครับออกด้านหลังนะครับ
จะเชื่อแม่บุญเหลืออายุ มากแล้ว 40ยังแจ๋ว จะสะกด
ออกด้านหลังนะครับ
โอ้แม่มาพักตัวตลอดโอ้ยมามันเอาเมื่อตอน50
มองกล้องนะครับ
ช่วงประมาณ2 เดือน
เท่าไหร่เท่าไหร่
60 ดูพี่ยังสวย
โอ้
ครับออกด้านหลังนะครับ
มีแม่60อยู่นะจ๊ะ
มีสิจ้า60ต้องเสียมาแล้ว
โอเคครับออกด้านหลังนะครับ
ประชาสัมพันธ์สักนิดหนึ่งครับตรงนี้ครับผมมีคนเก็บโทรศัพท์มือถือได้นะครับ ไม่ทราบว่าเป็นของท่านใดนะฮะเราตรวจสอบดูนะครับผมถ้าเป็นของท่านใดนะครับ
เป็นรุ่นอะไรฮะ
เป็นรุ่นอะไรวะเนี่ยไอ
ไอโฟนฮะไอโฟนฮะโทรศัพท์มือถือนะฮะ
โฟ น
รูปหน้าจอเป็นรูปเด็กนะฮะ
เสื้อสีฟ้า
ตรวจสอบโทรศัพท์ของท่านด่วนนะฮะ
ครับผม
แจงถอยรูปหนึ่งจ้าป้าแจง
มาดามแป้งที่บนเวทีนะฮะมาร้องเพลงหนึ่งเพลงด้วยนะฮะ
หูตึง
สวัสดีนะครับสวัสดีคนดูนะครับที่เข้ามา
ไม่ใช่ครับ
ครับ
ติดต่อเราไปที่ได้นะครับตรงนี้
มองกล้องนะครับ
ช่วยน้องแต่งงานฮะ
น้องน้อง
ทีเดียว
โอเค
นี่นะครับทุกคนนะครับเข้ามาอยู่กับเพื่อนกันนะครับ
งานไม่แต่งงานจะอยู่กินกันเท่า
มารับชมน้องต้นข้าว
ออกด้านหลังครับคุณแม่
จะความโศกความเศร้าให้เหงาใจ
รูปหนึ่งรูปเดียว
คอยใครเล่านะ
โอเคครับออกด้านหลังครับ
แต่แม่แต่งงาน ไม่เคยที่ทานเคยพา
ถึง
ใครจะมาแม่มองอย่าไว้
มองกล้องนะครับ
ต้องไว้สมาหยอดยาของเราแต่งงานเถิดน้อง
ออกด้านหลังครับคุณแม่
อย่ามัวแต่มองข้ามผ่าน ไปยมบาลไม่สม คนสวนเลยน้อง ทำไมเราไม่แต่งงานทำไมต้อง ลืมเอาว่าคนหล่อ
ขอบคุณนะครับ ทอดการนะครับ
รูปร่างของพี่ก็ดีพอมาเถิดน้องมาแต่งงาน
ครับขอบคุณมากครับ ขอบคุณแทนน้องต้นข้าวด้วยนะครับ ความน่ารักความสดใสนะครับ
โอเค ออกด้านหลังครับ ออกด้านหลัง
แต่งงานเถิดน้อง อย่ามัวแต่มองข้ามหา เดี๋ยวจะไม่ยมบาลไม่สม เอาจุดตัวเลยน้อง
รับชมด้วยกันก่อนนะครับ
ออกด้านหลังครับ
ทำไมเราไม่แต่งงานทำไมแต่งงานลืมต้องมาคนหล่อต้องมาคนหล่อรูปร่างของพี่ก็ดีพอมาเถิดน้องมาแต่งงานกัน
ยอม โอเคครับออกด้านหลังครับคุณแม่
เที่ยวไว้
โอเคครับออกด้านหลังครับคุณพี่
ดูต่อเลยแล้วกันนะคะ
มองกล้องครับ โอเค โอเคครับเอาด้านหลังนะครับ
น้องเต้นน่ารักครับ FC นะครับ มอบ ของให้น้องต้นข้าวนะครับ ของที่น้องชอบนะครับ น้องแมวแมวดำ
โอเคมองกล้อง ครับเอาด้านหลังนะครับ เอาขอเดียว ขอคู่ครับ โอเค เฮ้ยใจเย็นใจเย็นใจเย็น
ครับ
โอเคมองกล้องนะครับ
ชมน้องใกล้ๆกันเลยนะครับ
1 2 3โอเคครับเอาด้านหลังนะครับคุณพี่เอาด้านหลังครับ มองกล้องนะครับ โอเคครับเอาด้านหลังนะครับ
ครับขอบคุณนะครับสำหรับหน้าจอเข้าใจนะครับ
ยิ้ม
ดูน้องต้นข้าวนะครับความน่ารักความสดใสนะครับ
1 2 3 1 2 3
ขอบคุณนะครับสำหรับ หน้าจอเคาะจอเข้าใจนะครับ ขอบคุณมากนะครับ
มีใครอีกไหมครับ โอเค ขอไปเดี๋ยวแป๊บนึงครับ ขอกล้องนะครับ 1 2 3โอเคครับ ด้านหลังเชิญครับ
ขอบคุณนะครับขอบคุณที่เข้ามารับชมนะครับชมน้อง
มองกล้องนะกล้องโน้นครับ โอเคครับ
ครับ FC ครับตามมาจาก
มีใครอีกไหมครับ มองกล้องนะครับ โอเคขอบคุณครับ หมดยังครับ มีใครอยากถ่ายรูปไหมเอ่ย
ไปอยู่ไอ้ทุกวันหัวใจว่าตอนที่เธอจากไปที่วันไว้ไม่เคยลืมกลัวเธอลืมคนกันเมื่อเธอจะไปเช็คกับเพลงสองไปอยู่คงสบายเป็นต้นไม้ไม่ถึงออกไปอยู่คงได้ที่มาเป็น ทุกวันวันที่มันที่ไอ้เดี๋ยวบอกไอ้เดี๋ยวบอก
แม่จะสะบัดแรงนะแม่ เดี๋ยวจะคอเคล็ดกัน ผมเราเป็นห่วง
เขาเรียก จนลายเคยไต่น้องขอคนถูกต้อง ด้วยเพลงขอไอ้เด็ก ไอ้เด็ก จะได้ฟัง เมืองปากใต้วันนี้มีดนตรีมันเสียงเพลงคนตายจะไม่ว่าคนตายต้องช่วยกันเองกับเพลง ไอ้เด็ก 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 ยังไหวนะ พอยังไหวนะ
ขอบคุณนะครับที่เข้ามา
ไหวอยู่ใช่ไหมคะ
สบายสบายจับมาเลยหนู
เธอจะไปอยู่ไอ้ทุกวันทุกวันใจว่าตอนที่เธอจะไปที่วันไว้ไม่เคยลืมกลัวเธอลืมความรักกลัวเธอลืมไอ้เด็ก
ข้าวนะเอ็นดูน้อง
กับเพลงสองไปอยู่คงสบายเป็นต้นไม้มันขึ้นออกไปอยู่กลุ่มใดมาใจนี้ก็มาออกทุกวันเราไปหน้าก็วันที่มันที่ก็เดี๋ยวบอกขอไอ้เด็ก ขอไอ้เด็ก ขอไอ้เด็กคุณแม่บอกว่าโดนใจน้องหนูมากเลยนี้
น้องบอกเหม็นมากเหม็นมาก นั่งไปลงเข้าหน้า
เอาคุณสำหรับเงินรางวัลด้วยนะคะ
ขอบคุณนะครับคนดูนะครับที่เข้ามารับชมนะครับ ความสดใสของน้องต้นข้าว
เมืองปากใต้วันนี้มีดนตรีมันเสียงเพลงคนตายจะไม่ว่าคนตายต้องช่วยกันเองกับเพลงเด็ก ไอ้เด็ก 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 ไหวไหมจ๊ะ
โอ้โห
คนเต้นมาไหว แต่คนร้องไม่ไหวแล้ว
พรุ่งนี้อยากให้ยอดขายดี พักคอสาวบางโพหน่อยเว้ย สาวบางโพ
สาวบอกคอย
ยกหน้าอกผมยาวมาตาหัว บางโพในก็ดีสาวบางโพในก็ดียังมีเสน่ห์ได้จะมองหาไม่ได้สบายบึงบึงลูกไปบึงบึงสบายบึงบึงลูกไปหาหน้าตาดียิ่งเสือสาวบางโพ ไม่น่าเลยมาหลงรักสาวบางโพ ไม่น่าเลยมาหลงรักสาวบางโพสาวบางโพ สาวบางโพ สาวบางโพ ไม่น่าเลยมาหลงรักสาวบางโพ มือกีตาร์โซโล่แล้วนะแต่งวันที่8 พฤศจิกา ไม่น่าเลยมาหลงรักสาวบางโพสาวบางโพนั่นก็จริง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 
น้องข้าว ขอบคุณหน่อย โอเคครับ ครับตอนนี้น้องต้นข้าวได้ กลับแล้วนะครับ
ใจจังแล้วจะได้ทำกันเต็มตา
น้องต้นข้าวกลับแล้วนะครับน้องต้นข้าว ขอบคุณครับ
ที่แถมมีเสน่ห์
ผู้รับชมนะครับทุกคนนะครับ
เดินคนเขา
FC ทุกคนด้วยนะครับ
ก็พอคนเดินเขาบอกไม่น้องไป
ตั้งใจบอกเองก็ดูอวบอันไฟก็ไหวแรงแรงมาใส่เอาคำโบราณใจดีแม่ห้างมาพักตัวเองไม่ก่อนสาวๆมันเกสร
ครับ
ไปห้างเจ้าจับดอกสาว
พี่ต้นข้าวกลับแล้วนะครับ ครับพี่ต้นข้าวน่ารักนะครับ
แค่เลยก็มีแฟนตาตั้งธรรมดาละเกินแล้วทำงานเลยช่วยแปลช่วยต่อแล้วก็บอกว่าเราเป็นสักทางใช้ทางเจอไว้ก็บอกทางไม่นอนเลยอ้าวนวลเธอแม่ทางสดใส ใจเขาไม่ได้
ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับที่เข้ามารับชมนะครับ
ก็ชอบก็ถูกกับผู้ได้น้อง แม่ห้างก็บ่ได้ห่างที่จะทอต้องการจะไปทอคอไปที่น้องมาเลยนิยม
ตอนนี้ครับต้นข้าว กลับแล้วนะครับ
อยากไหนอยากลองอยากจะเป็นคนสร้างสมแม่ห้างก็สร้างบางคนเป็นหนึ่งในล้านสำหรับแววตาไม่มีเวลาที่ผ่านมาบอกเป็นปัญหาใดๆเลย
ปัญหาบ่มีบ่มีปัญหา
เอ้ยว่าสาวแม่ห้างไม่ได้อยู่ดีเธอส่งมาการน้ำมีแต่สิ่งที่ต้องการขอเป็น คนไงนะคนแล้วก็ตามมันบอกห่างมันบอกห่าง
ครับกลับแล้วนะครับน้องต้นข้าวนะครับ
กับแม่ห้างกันแล้ว
น้องข้าวบ๊ายบายนะครับ
แม่ห้างแม่ห้างโยก
ครับ ขอบคุณนะครับ ที่เข้ามารับชมนะครับทุกท่านนะครับ ขอบคุณนะครับ
อยากให้คุณจากลอง
เดี๋ยวมี
สร้างสม
น้องไปแสดงที่ไหนเดี๋ยว
เป็นเวลา
ถ้าไปไลฟ์มีโอกาสได้ไปไลฟ์นะครับ จะไลฟ์ให้ FC พ่อพ่อแม่แม่ทุกคนนะครับ ได้รับชมกันนะครับ วันนี้นะครับ ขอลงไลฟ์นะครับ ขอจบไลฟ์แค่นี้นะครับ ขอบคุณมากมากๆนะครับ ขอบคุณมากครับ
อย่าฟังมันบอกห่างแม่พอได้นอนอย่าพ้องชีวิต
ครับตอนนี้น้องกลับแล้วนะครับ ครับขอลงไลฟ์นะครับ ขอบคุณนะครับที่เข้ามารับชมนะครับ ทุกท่านเลยนะครับ ขอบคุณมากนะครับ